มาครับ กลับมาสู่บรรยากาศที่คุ้นเคยกันอีกแล้วนะครับ กับการลุ้นการ์ด YUYU นะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยจะเป็นล็อตของวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง นะครับ เอ สองหก นั่นเองนะครับ ซึ่งจะบอกว่านะครับขนมเนี่ยเริ่มหายากเต็มทีแล้วนะครับ จากที่เคยมี อ่า อยู่ สาม สี่ หรือ ห้า สาขานะครับ ตอนนี้เพิ่งจะเจอแค่สาขาเดียวเองนะครับ ใกล้จะปิดพาร์ทเต็มทีแล้วนะครับ ยังไงร่วมกันลุ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่า SSR ใบต่อไปเนี่ย จะได้ไหม นะครับ ไม่ต้องว่าจะได้ไหม ขอให้ได้ดีกว่านะครับ ผมจะได้ครบ สาม ใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ ฝากกำลังใจด้วยนะครับ มาครับ นี่เลยนะครับ เจ็ดห่อ เจ็ดซองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับ SSR นะครับ จะมาอีกไหม มาร่วมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มจากห่อล่างเลยละกันนะครับ ชักลืมเลยครับ พอดีผมสลับระหว่าง ระหว่าง อ่า YUYU นะครับ กับ กับไอ้มดแดงนะครับ มาสไลเดอร์ แต่อันนี้รู้สึกว่า น่าจะมา สาม ใบเลยนะครับ ว้าว แต่น่าจะเป็น สาม ใบแบบ N ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะทำไงดีล่ะ สาม ใบ อ่ะลุ้นจากด้านบนก่อนละกันนะครับ อย่างนี้ใบธรรมดาแน่นอนครับ ใบล่างนะครับ ใบธรรมดาครับ ธรรมดาแล้วนะครับ ขอดึงออกก่อนละกันนะครับ มาดูใบที่สองครับ อ้าว เป็นด้านหลังครับ โอเค งั้นผมขอปิดก่อนละกันนะครับ มาดูใบนี้ครับ เอาละ โอ้ เป็นใบซ้ำนะครับ โอเค ตองหนึ่งเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคเลย สามใบ เป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ผมได้สามใบ ไม่แน่ครับ SSR ผมอาจจะมาอีกก็ได้นะครับ มาลุ้นกันต่อไปนะครับ กับ ซองที่สองเลยครับ ฮิเอนะครับ ฮิเอมีสามซองนะครับ สามซอง มาดู โอ้ มาใบนี้แล้วนะครับ ใบบนครับ ดูใบล่างก่อน ใบล่างร้อยเจ็ดนะครับ ใบบนมาแน่นอน อือหือ เห็นแบบนี้ก็รู้แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เราไว้ตรงนี้ละกันนะครับ มาดูฮิเอนะครับ ซองต่อไป ซองต่อไป ถ้าได้ก็คือ SSR แล้วนะครับ เพราะว่าทองเนี่ยนะครับ อ่า บริบบับเนี่ยเราจะมา ใบเดียวนะครับ มาแค่ใบเดียวถ้าเกิดมาสองใบเนี่ยนะครับ โอกาสเป็น SSR สูงมากเลยนะครับ อันนี้ธรรมดาแน่นอนครับ หรือเปล่า ห้าสิบเก้า นะครับ อันนี้เป็น โอ้โห ตองหนึ่งมาอีกแล้วอะ ตองหนึ่งมาเยอะมาก เอาละครับ มาดูซองที่สี่กันครับ โห อันนี้แลเหมือนหนานะ ไม่หนาครับ อือหือ โอ้ เขียวเลยอะ อะไรเขียวๆเนี่ย แป๊บหนึ่ง ขอด้านนี้แล้วกันนะครับ เขียวๆ จำไม่ได้ อ๋อ ยูซุเกะนะครับ สามสิบ กับใบนี้ เจ็ดสิบหก โอ้โห ทำไมมันเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ล่ะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด นี่ A นะครับ อ่ะ มาดูซองต่อไปนะครับ ใบนี้ก็แรงหนาๆอยู่นะ โห สามใบ โอเค สุดยอดเลยครับ ล็อตนี้ มาสามใบเลย เอ๊ะ ทำไม SSR ไม่มาสามบ้างนะ มาสามใบนะ อ่ะ มาใบ N ธรรมดานะครับ เป็น ห้าสิบแปด นะครับ ห้าสิบแปด กับใบนี้ครับ ใบอะไรเอ่ย เอาละ ยังไงเนี่ย อย่างนี้สินะ ใบนี้ครับ หนึ่งร้อยสี่ แน่นอนครับ กับอีกใบนึงก็คือ โอเค หนึ่งร้อยสี่ ครับ โอเค โห รอบนี้เบิ้ลแบบสุดๆเลยครับ มา มาดูซองที่หกนะครับ เพราะซองที่เจ็ดอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ ที่จะลุ้นกันนะครับ มา SSR นะครับ SSR ไม่มานะครับ โอ้ แต่ใบนี้ของผมหายากอยู่นะครับ มา ใบนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปผมมาตลอดนะครับ ต้องทายถูกแน่นอนครับ เพราะใบนี้ออกมาสีเขียวนะครับ แล้วก็เป็นใบ อ่า ใบ R ด้วยเป็นกระจกนะครับ นี่เป็นกระจกเลยนะครับ เป็นกระจกนะครับ ด้านล่างล่ะ ด้านล่างก็เป็นกระจกเห็นไหมครับ โอเค โฟคิง นะครับ เป็นใบ R นั่นเองนะครับ ไม่ออกครับ ใบ R นั่นเองครับ นี่ ใบนี้เลยนะ อ้าว ไม่ใช่ใบ R ครับ เป็น Double R ว้าว เป็นใบแรกเลยนะครับ ที่ผมได้ Double R ใบนี้ โอ้โห สุดยอดครับ เอาละครับ ใบหายากของผม ซึ่งด้านหลังคือใบนู้นนะครับ ใบนู้นจะเป็นใบใบ R นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน แต่จะหลุดแล้ว ตั้งขึ้นหน่อย เอาไม่ตั้งอีก เอาไม่อยู่ครับ อ่ะ อยู่แล้ว อ่ะ ใบนี้คือใบ R นะครับ นี่ใบ R ส่วนใบนี้ด้านบนคือ Double R ซึ่งใบนี้ผม ผมหายากมากนะครับ หายากมากๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่สลิปไว้ก่อนนะครับ ทุกใบนะครับที่ได้มาเนี่ยผมจะต้องใส่สลิปให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความสวยงาม แต่ดูด้านนี้แล้วเนี่ย มันเหมือนเป็นริ้วรอยอยู่มั้งเนี่ย เป็นรอยอยู่นะครับ โอ้แต่สวยมากครับ โอ้ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับไม่เคยได้ใบนี้เลยครับ มา สังเกตนะครับว่าผมยังไม่เคยได้จับหน้า การ์ดเลยนะครับมาแบบไหน นะครับก็คือ ถ้าเก็บก็คือเก็บแบบไม่มีรอยนิ้วมือเลยนะครับ ส่วนถ้าส่งต่อก็คือโอเคเลยนะครับดูด้านหลัง อ่าโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ได้ใบ Double R หนึ่งสองเจ็ด ไปนะครับ โอเคฝากลุ้นกันด้วยนะครับว่า SSR จะมาเมื่อไหร่ นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ